สวัสดีค่ะ พบกันเป็นประจำค่ะ กับเปรมวดี ทางตะวันออกทูเดย์ สถานีข่าว ยี่สิบสี่ ชั่วโมง พบกับข่าวที่น่าสนใจวันนี้ค่ะ กลับมาอีกครั้งอย่างยิ่งใหญ่ เทศกาลดนตรีแจ๊สเมืองพัทยา Pattaya International Jazz Festival สองพันยี่สิบสี่ ฟรีคอนเสิร์ตศิลปินแจ๊สระดับโลก ริมชายหาดพัทยากลาง เมื่อช่วงค่ำวันที่ หก ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นายปรเมศวร์ งามพิเชษฐ์ นายกเมืองพัทยา พร้อมด้วยนายวิทยา คุณปลื้ม นายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดชลบุรี ร่วมเปิดงานเทศกาลดนตรีแจ๊สเมืองพัทยา Pattaya International Jazz Festival สองพันยี่สิบสี่ ณ เวทีริมชายหาดพัทยากลางจังหวัดชลบุรี โดยมีนางสาวธิติพันธ์ เพชรตระกูล นายกฤษณะ บุญสวัสดิ์ รองนายกเมืองพัทยา คณะที่ปรึกษาทีมเลขานุการนายกเมืองพัทยา ประธานสภาเมืองพัทยา รองประธานสภาเมืองพัทยา สมาชิกสภาเมืองพัทยา ทีมเลขานุการประธานสภาเมืองพัทยา รองประธานสภาองค์การบริหารส่วนจังหวัดชลบุรี และสมาชิกสภาองค์การบริหารส่วนจังหวัดชลบุรี พร้อมหัวหน้าส่วนราชการที่เกี่ยวข้อง และผู้บริหารจากหน่วยงาน ผู้สนับสนุนการจัดงาน ร่วมพิธีเปิดงาน นายปรเมศวร์ งามพิเชษฐ์ นายกเมืองพัทยา กล่าวว่าการจัดงานเทศกาลดนตรีแจ๊สเมืองพัทยาในครั้งนี้ จัดขึ้นต่อเนื่องเป็นปีที่สอง หลังจากประสบความสำเร็จอย่างสวยงามในการจัดงานในปีแรก ซึ่งได้รับการตอบรับเป็นอย่างดี โดยในปีนี้จัดขึ้นภายใต้แนวคิด The Harmonic Jazz Beat เพื่อยกระดับเมืองพัทยาสู่เป้าหมาย World Class Event Hub พัทยาเมืองแห่งเทศกาลดนตรี ศิลปะ และวัฒนธรรมระดับโลก ชูศักยภาพของเมืองในการจัดงานระดับโลก เพื่อให้เมืองพัทยาและประเทศไทยเป็นจุดหมายปลายทางของนักเดินทางจากทั่วทุกมุมโลก โดยกำหนดจัดขึ้นระหว่างวันที่ หกถึงเจ็ด ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เวลา สิบเจ็ดนาฬิกาถึง ยี่สิบสี่นาฬิกา ริมชายหาดพัทยากลาง จังหวัดชลบุรี ซึ่งในปีนี้เราได้เชิญศิลปินระดับโลก โรแนน คีตติ้ง เจ้าของบทเพลงสุดโรแมนติก When You Say Nothing at All เพลงประกอบภาพยนตร์เรื่อง Notting Hill มาร่วมสร้างความสุขในงานเทศกาลดนตรีแจ๊สเมืองพัทยาครั้งนี้ ซึ่งนอกจากนี้ยังยังมีศิลปินมากฝีมือและนักร้องคุณภาพระดับโลกอีกมากมายอาทิ ทาบิทา คิง วง Infinity ศิลปินแจ๊สไทยระดับตำนาน โคมิสเตอร์แซกแมน แบน ที่จะมาแสดงร่วมกับ ปอมออโตบาน และฟอร์ดศพชัย บุรินทร์ บุญวิสุทธิ์ แกม วิชญานี ที่จะมาประชันเสียงกับ เพียว เดอะวอยซ์ และศิลปินไทยที่ไปสร้างชื่อระดับนานาชาติมาแล้วอย่าง รัศมี อีสานโซล ที่มาร่วมสร้างบรรยากาศให้ชายหาดพัทยาอบอวลไปด้วยสีสัน ของดนตรีแจ๊ส รวมทั้งยังมีร้านค้า ร้านอาหารเจ้าอร่อย จากเมืองพัทยาและพื้นที่ใกล้เคียงอีกมากมาย